นะครับเรามาดูงานเราทีนี้ เรานะฮะในคลิปแรกที่ผมทำไปนะฮะถ้าใครได้ดูก็จะมีการล้างผิวมาระยะหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับก็คือเราล้างไปแล้ว เรื่องสต็อกเกียร์ ตรงนี้นะฮะเรื่อง feed อะไรเนี้ยเราก็เดินไปแล้วเราก็บอกกันไปแล้วเนาะ โอเคทีนี้มันก็มีจุดเปลี่ยนอยู่จุดหนึ่งที่เราจะทำให้ง่ายขึ้นทีแรกนะครับ เนี่ยเครื่องจะมีนะฮะรอบทั้งหมดเลยแต่ผมเนี่ย คือ จะใช้เกียร์เนี้ยมาตรฐานเลยในงานไซส์ขนาดนี้นะฮะก็คือจะมีเกียร์ low กับเกียร์ high นะฮะก็คือเกียร์ช้ากับเกียร์เร็วและนั่นเองนะฮะก็คือถ้าใครดูแคตตาล็อกเกียร์นะครับก็จะรู้ว่า high low บวกลบนะครับเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะก็จะมีฮะบวกลบนะฮะ low high low high อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะรู้เลยว่ารอบที่เราจะใช้งาน spindle รอบของการกลึงเนี่ยเท่าไหร่โอเคทีนี้รอบช้าที่เราเคยกลึงทีแรกนะฮะผมจะเปิดให้ดูนะครับมาที่สตาร์ทกันดีกว่านะฮะปุ่มสตาร์ทตรงนี้อ่ะดูนะครับ <coughs> เนี่ย ผิวมันเรียบแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะกลึงอย่างนี้ก็กลึงได้ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับตรงนี้ จีเนี่ยต้องเต็งนะฮะ เต็งยันนะยันให้ตึงมันจะมีศูนย์ยันอยู่นะครับเพื่อไม่ให้งานเราแกว่งใบมีดโดนใบมีดนะฮะใบมีด ส่วนเนี้ยเข้าไปดันกับงานแกว่งศูนย์ไม่ได้นะฮะต้องเต็งตลอดศูนย์จะเป๊ะ สังเกตดูเพลาหรือว่าสลักอะไรทุกอย่างนะจะมี รูตรงนั้นอ่ะคือเป็นรูเนี่ยฮะที่มารูตรงนั้นคือเป็นรูที่เขากลึงมานะครับเป็นรูจีเขาเรียกรูจีนะฮะในภาษาช่างกลึงโอเคทีนี้มันช้าไปมัน ไม่ทันใจเราหรอก เบรก นะครับปรับมาที่ high เกียร์ไม่เข้าหมุนจ็อกครับหมุนหัวจ็อกดูแล้วก็ ยัดเกียร์ฮะยัดให้เข้าไปที่ high เสร็จปุ๊บเราลองมาเปิดดูใหม่ สตาร์ท ยกขึ้นกดลง นี่รอบมันจะเร็วขึ้นนะฮะ ทีนี้ โอเคแล้วรอบเร็ว เราค่อยๆหมุนป้อมเข้ามา หมุนเข้ามา หมุนใบมีด นะฮะแกนนี้ ครับหมุนค่อยๆหมุนเข้าไปให้มันสะกิดผิวงานหน่อย ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ ให้มันสะกิดผิวงานฮะมีขี้กระเด็นละ ตอนนี้งานเราเหลือเยอะ ไม่เป็นไร นะฮะมันกลึง ง่ายง่ายมากขึ้นถอยหลังไปถอยมีดหลังไป แล้วก็มาตรงนี้ หมุนตัวนี้ เข้าไป นะครับตามที่เราจะกินเลยตรงนี้ผมเอาแค่นี้แล้วกันผมเอาแค่นี้ นะครับ ทีนี้ค่อยๆหมุน ตัวนี้ดึงกลับมาเพื่อที่ให้มีดเข้ามาใกล้งานมากขึ้นนะฮะจะได้ไม่ต้องรอเวลาเยอะทีนี้เราก็มาที่ หางฟิตนะครับตรงนี้เขาเรียกหางฟิต auto นะครับใบมีดจะเดินเรากดลงตรงนี้ลงไปได้เลย นะฮะมันถูกแกนปุ๊บความเร็วเราเช็คว่าโอเคนะฮะ stop เกียร์ของมันตรงเนี้ยโอเคเรากดลงไปได้เลยนะครับกดลงไปเลย ฮะมีดมันจะเดินกินงานเข้าไป นะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายเพราะขี้เหล็ก มันกระเด็นแรงมากแล้วมันร้อนนะครับผมถ่ายไม่ค่อยถนัด มันร้อนมากฮะ มันจะกระเด็นใส่ผม นี่ฮะ เรากลึงเข้าไปเห็นไหมฮะมีดก็จะกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องหลบให้ดีอย่าไปใกล้มันนะฮะเผื่อมีปัญหาอะไรมีดแตกมันจะกระเด็นเข้า ส่วน ที่ เป็น ในร่างกายเราอะคืออวัยวะสำคัญคือลูกกระตาอะไรเงี้ยคือต้องใส่แว่นนะครับ safety ตัวเองไว้ก่อน นะครับ ใส่แว่นไว้ฮะ มันจะถนัดมากขึ้นเงี้ยแบบ ตาเปื่อยๆเลยคือไม่อยากจะมองมันมากอะครับมันอันตรายนะครับมันอันตรายจริงๆโอเคนะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ จะได้เนี่ยฮะ คือกลึงรอบเร็วผิวมันก็จะสวยเงา ผิวมันได้ผิวที่เงาอ่ะนะครับสวยกว่า ทีนี้ถ้าเกิดเราจะหยุดล่ะทำไงนะฮะมาที่ฟิตเนี่ยตัว auto เนี่ยยกขึ้น ตับยกขึ้นนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่2ตัวนี้ ถอยใบมีดหมุนมาด้านนี้ ถอยใบมีดนะครับถอยใบมีดออกโอเค ทีนี้ป้อมตัวนี้เราจะดึงออกหรือไม่ดึงออกก็ได้นะครับมันก็จะดึงออกผมดึงออกโอเค เหยียบเบรกครับ1 2 3เบรก เราก็มาดูงานฮะเป็นไงครับผิว ที่เราปรับรอบเร็วกินง่ายแล้วก็เป็นผิวที่ เนี่ยเป็นผิวที่ใกล้เคียงของจริงละมันเริ่มจะเงาสวยเห็นไหมครับ เนี่ยผิวธรรมดากับผิวเงาเนี่ยคนละผิวกันเลยเห็นไหมดูสีก็รู้นะครับว่าเนี่ยคือมันสวยละ ถ้าเกิดว่าเราเสร็จงานจริงๆแล้วโอเคเอากระดาษทรายลูบหน่อยเพื่อความละเอียดในผิวของมันนะฮะงานเราก็จะเป็นงานที่เราเสร็จจบได้โอเคนะครับ โอเคฝากแค่นี้นะฮะโอเคนะครับสวัสดีครับ